เราจะเป็นคนใจร้อนมากน้อยขนาดไหนก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราก็สามารถฝึกได้ คนขี้โกรธยังไงก็สามารถฝึกการปฏิบัติได้ แต่อาจจะยากหน่อย แต่ถ้าเรามีกำลังใจที่ดี เรามีตัวอย่างที่ดี พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่าน โดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าที่เราเคยอ่านปฏิปทาของท่านมา บางองค์ท่านก็ใจร้อนเหมือนกัน ดังนั้นท่านก็เป็นตัวอย่างให้เราแล้วว่า ถ้าเรามีความอดทน มีขันติ และมีวิริยะ ต่อไปเราก็จะสามารถจัดการกับความโกรธ และก็ความอยากต่างๆ ความเอาแต่ใจตนเองได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ฝึกมันไปเรื่อยๆ เราจะต้องไม่พยายามเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขาฝึกปฏิบัติง่าย เขาจิตใจมั่นคง เขาใจเย็น ตรงนี้นี่แหละมันทำให้เราบั่นทอนกำลังใจในการฝึกของตนเอง เราก็ดูของเราไป บางคนก็ท้อใจง่ายเพราะว่าฝึกมาตั้งนาน ก็ยังใจร้อนเหมือนเดิม จริงๆแล้วมันไม่เหมือนเดิมหรอก เรามีตัวรู้ความใจร้อนได้เร็วขึ้น และเราก็มีความเพียรพยายามที่จะระงับมันได้เร็วขึ้น แต่มันแค่ยังทำไม่ได้ก็เท่านั้นเอง ดังนั้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะต้องให้เวลาสติเติบโต ต้องให้เวลาปัญญาเติบโต สิบปีนี้บางทีเราอาจจะดูเหมือนนาน แต่บางทีเราอาจจะสมสะสมมาเป็นหลายสิบชาติแล้วก็ได้ หรือหลายร้อยชาติ ดังนั้นสิบปี ยัง เทียบอะไรไม่ได้กับหลายร้อยชาติที่เรา ที่เราเป็นคนสะสมความขี้โกรธมา แต่ก็ไม่ต้องห่วง ถึงแม้ว่าการสะสมกิเลสนั้นจะยาวนานกว่า การสะสมบุญจะน้อยกว่า และเราก็ยังคงสะสมกิเลสต่อไปด้วยความพลั้งเผลอ แต่เวลาสะสมบุญนั้น บุญนั้นมีกำลังมาก ถ้าเติมเต็มรวมตัวกันได้เมื่อไหร่ จากการปฏิบัติที่ต่อเนื่อง ก็อาจจะสามารถทำลายกิเลสที่สะสมมานานได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจะต้องไม่ประมาทในอำนาจของบุญ บุญนั้นเวลาที่รวมตัวกันนั้น จะมีอานุภาพมหาศาล สามารถที่จะขจัดกิเลสที่สะสมมาหลายล้านชาติได้
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรัก และศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ